วันนี้โปรยประเด็นมามาตรา 112 มุมมองที่แตกต่าง แต่จริงๆเราเห็นมุมมองที่แตกต่างตั้งแต่มีการจุดประเด็นเรื่องนี้กันมาแล้ว ว่าจะมีการแก้ไขบ้างก็บอกว่าแก้ไขไม่ใช่การยกเลิกและไม่เท่ากับการล้มล้างสถาบัน แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมองว่าไม่ใช่สิแค่คิดจะแก้ไขนั่นก็หมายถึงล้มล้างสถาบันแล้วนั้นเนี่ยเราเห็นมุมมองทั้งสองฝั่งแบบนี้มาโดยตลอดทีนี้มันก็เลยมีคำถามเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนละค่ะทางบางพรรคการเมืองสมาชิกวุฒิสภาเองหรือว่าสสบางท่านเองไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ที่จะมีการแก้ไข ทำไมเราถึงไม่รู้สึกไม่เห็นด้วยทั้งๆที่เขาบอกว่ามันคือการแก้ไขนะไม่ได้การยกเลิกเรื่องนี้ไปเลย ในมุมมองของท่านมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
ครับที่พูดถึงเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ข้อเสนอการแก้ไขมาตรา 112 เฉพาะของพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ซึ่ง ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้จัดทำเป็น นโยบายในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏหลักฐานชัดเจนแล้วก็ พรรคก้าวไกลท่านก็ได้เคยเสนอร่างพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศก็คือการ แก้ไข
ค่ะ
มาตรา 112 เนี่ยต่อสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 2564 นะครับซึ่ง
อืม
ในครั้งนั้นเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรไม่บรรจุเข้าระเบียบวาระ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทางสำนักการประชุม สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยทำความเห็นทางกฎหมายเนี่ยเสนอต่อรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ผู้รับผิดชอบในการบรรจุระเบียบวาระและดูเรื่องกฎหมายก็คือในขณะนั้นก็คือท่านสุชาติตันเจริญ
ค่ะ
นะครับว่า ร่างดังกล่าวเนี่ย อาจจะ ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
6 นะครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงรัฐธรรมนูญมาตรา6เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง บอกกล่าวแล้วไว้นะครับว่า
ค่ะ
มันก็เป็นหลักสำคัญของ ระบอบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของบ้านเรา
ค่ะ
นะครับเป็น รัฐธรรมนูญมาตราแรก บทหลักของหมวดพระมหากษัตริย์ ที่ คุ้มครองสถานะขององค์พระมหากษัตริย์ไว้
ค่ะ
ให้เป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้
ค่ะ
ผู้ใดจะฟ้องร้องในทางใดๆ
อืม
มิได้ ซึ่ง หลักอันนี้เนี่ยมันก็อยู่คู่กับระบบรัฐธรรมนูญไทย มาตั้งแต่รัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรก 10 ธันวาคม 2475 นับจนถึงวันนี้เนี่ยก็กว่า
อ๋อ
90 ปีแล้ว
ค่ะ
และนับตั้งแต่มีประมวลกฎหมายอาญาขึ้นมาใช้บังคับ เมื่อพฤศจิกายน 2499 นับจนถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ 67 ปีเกือบ
ค่ะ
67 ปีแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีมาตรา 112 อยู่ในหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ
อืม
นะครับ ซึ่ง การที่อยู่ในหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐเนี่ย ก็คือ มองว่า พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของรัฐ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีบทคุ้มครอง พระองค์พระมหากษัตริย์เอาไว้ ก็เป็น เสมือนประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยก็เป็นเสมือน กฎหมายลำดับรองหรือกฎหมายลูกบทของรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่ทำให้รัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
6 เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้ว รัฐธรรมนูญทุกฉบับที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในมาตรา 8 บ้างหรือมาตราก่อนหน้านั้นบ้างมารัฐธรรมนูญ
ค่ะ
2560 เนี่ยอยู่ในมาตรา 6 เพราะฉะนั้น ข้อเสนอแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับที่ ท่านได้จัดทำหลักการสำหรับ นำไปรณรงค์ในการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็มาจาก หลักการที่ปรากฏในร่างพระราชบัญญัติที่ได้ยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
เมื่อปี 2564 แล้วท่านก็บอกว่านี่เป็นหนึ่งใน ร่างกฎหมายทั้งสิ้น 45 ฉบับที่ท่านจะเสนอ ใน100 วันแรก
อืม
นะครับ อันนี้ประเด็นที่สมาชิกวุฒิสภาโดยเฉพาะผมเนี่ยมีความคิดเห็นแตกต่าง
ค่ะ
คือเคารพความคิดเห็นท่านนะครับ
ค่ะ
แต่มีความคิดเห็นแตกต่างก็คือผมเห็นว่า หลักสำคัญของระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะครับ ก็คือ การคุ้มครองสถานะ ขององค์พระมหากษัตริย์ ให้อยู่ในฐานะที่ เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นการแก้ไขใดๆที่มันไป เปลี่ยนแปลงหลักการตรงนี้ผมใช้คำว่ากระทบต่อหลักการตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ด้านหนึ่งการจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยก็เป็นมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันได้และตราบใดที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ชี้ขาดเนี่ยก็ทุกคนก็จะมีความเห็นแตกต่างกันได้